สวัสดีครับ วันนี้เรามีเทคนิค จะทำอย่างไรเวลาไปทดสอบเหยียบเบรกที่ขนส่ง ให้ผ่านรอบเดียวเมื่อเราไปสอบใบขับขี่ หรือไปต่อใบขับขี่กัน เพื่อ เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆให้คนที่สนใจหรือว่ากังวลในเรื่องของการ ไปทดสอบ การเหยียบเบรก กลัวไม่ผ่าน ทีนี้เรามาดูกันว่าการทดสอบปฏิกิริยาการใช้เท้าเนี่ย มันเป็นเรื่องของปฏิกิริยาของการหยุดรถ เพราะว่าในการขับรถของเราเนี่ยเราต้องควบคุมความเร็วของมันได้ หลักการหนึ่งของการควบคุมก็คือ เราสามารถที่จะหยุดมันได้ เราต้องรู้ว่า ในการหยุดรถเนี่ยหนึ่งกระบวนการของมันจะประกอบไปด้วย2ขั้นตอนด้วยกัน ขั้นตอนแรกเรียกว่าระยะคิด ระยะคิดก็คือช่วงเราถอนคันเร่งไปเหยียบเบรก แล้วเมื่อเราเหยียบเบรกไปแล้วเนี่ย รถไปหยุดตอนไหนเราเรียกว่าระยะเบรก ระยะเบรกมาตรฐานของไทยเรานี่ต้องไม่เกิน 0.75 วินาทีนะ ก็หมายความว่าช่วงที่เรายกเท้าออกจากคันเร่งไปเหยียบเบรก
อันนี้เป็นการเหยียบเบรกกับคันเร่งนะคะ
ต้องไม่เกินนี้
ใช้เท้าขวาเท้าเดียวนะ ตัวยาวคือคันเร่ง ตัวเล็กคือเบรก พอเหยียบคันเร่งค้างไฟสีแดงวงกลมใหญ่ด้านนี้มันจะติด พอไฟแดงติดให้รีบเหยียบเบรกทันทีเลยโดยใช้เท้าเดิม ถ้าเหยียบเบรกไม่ทันเครื่องมันก็จะร้องนะคะ อันนี้ไม่ผ่านค่ะ ทำใหม่นะคะ ทำใหม่อีกหนึ่งครั้งจ้ะ โอเคค่ะ
กระบวนการที่เราทดสอบเนี่ยจะไปบ่งบอก เวลาเราไปขับรถของจริง แล้วเวลาเราขับรถเนี่ย รถเราควรห่างจากคันหน้า เป็นระยะเท่าไหร่ ซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยเราจะบอกว่า เวลาขับรถควรห่างจากคันหน้าในระยะที่ปลอดภัย ก็คือ ในระยะที่เราสามารถหยุดรถได้ปลอดภัยเมื่อจำเป็นต้องหยุดรถ จำเป็น หมายความว่ากระทันหัน จำเป็นต้องหยุด รถให้ปลอดภัย ทีนี้เราจะรู้ได้อย่างไรว่า ระยะในไหนถึงจะเรียกว่าปลอดภัย โดยปกติเนี่ยคนเราจะนับเป็นเมตร แต่ในเรื่องของหลักความปลอดภัย การขับรถตามกันเราไม่นับเป็นเมตร เราต้องนับเป็นวินาที น่าจะสัก3วินาทีจะเป็นระยะที่ ปลอดภัย และก็ เป็นระยะที่เรา มีระยะคิดและก็มีระยะเบรก อย่างสมมุติเราขับตามหลังรถคันข้างหน้า เราจะประเมินหรือจะทดสอบได้อย่างไรว่าเราจะห่างจากคันข้างหน้าเป็นระยะที่ปลอดภัยไหมเมื่อเราจำเป็นต้องใช้เบรก สมมุติว่าเรามีเป้าหมาย ข้างหน้าเมื่อรถข้างหน้าถึง เป้าหมายของเราเช่นต้นไม้ สะพานลอย เมื่อรถข้างหน้าถึงตำแหน่งนั้น เราเริ่มนับ 1001 1002 1003 ถ้าระยะของรถเราถึงตำแหน่งนั้นตำแหน่งที่หมาย แสดงว่า เป็นระยะที่ปลอดภัยก็คือ ระยะ3วินาที ก็จะมีระยะตัดสินใจ2วินาทีแล้วก็ระยะปลอดภัยอีก1วินาที ดังนั้น ปฏิกิริยาของการทดสอบ การใช้เท้าการใช้เบรก ถึงมีกระบวนการนี้ขึ้นมาในการทดสอบสมรรถภาพร่างกายของเรา นอกจากการทดสอบสายตา ไปทั้ง3อย่างแล้ว ทีนี้บางคนจะกังวลว่าไปทดสอบ การเหยียบเบรกที่ขนส่งเนี่ยกังวลเหลือเกินหรือไป แล้ว เหยียบเบรกไม่ผ่าน รอบเดียวเขาให้กลับเลยหรือ2รอบก็ได้กลับ เรามีเทคนิคเล็กๆน้อยๆว่าการใช้เท้าการวางเท้ายังไงถึงจะ ถนัดแล้วก็ ให้ทำได้ ตามเวลาที่เขากำหนด คือไม่เกิน 0.75 วินาทีนะดังนั้น ปกติการขับรถนี่ส้นเท้าของเราจะเป็นจุดหมุน เหยียบคันเร่ง เหยียบเบรก แตะคันเร่งเหยียบเบรกอยู่อย่างนี้ นั่นคือชีวิต ประจำวันในการใช้รถและก็การวางเท้าเรา แต่ทีนี้ เราไปทดสอบเพื่อให้ผ่านตามเกณฑ์ของเขา ดังนั้น เราจะทำยังไงล่ะ เพื่อให้ทันเวลา ดังนั้นใช้วิธีนี้ก็คือ ยกส้นเท้าขึ้นมานิดนึง ปลายเท้ากดลงไป พอตำแหน่งไฟขึ้น เรารีบเหยียบเบรก อย่างเร็วเลย ไฟแดงขึ้นปุ๊บ ปัดมาที่เบรกทันทีเลย ดังนั้นวิธีนี้จะเป็นเทคนิค ช่วยให้เรา ทำได้เร็วขึ้น นะ ท้ายนี้ขอบคุณทุกท่านที่ ติดตามมาโดยตลอด ขอฝากคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ